บ้านเฮาให้โชค สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคน ก็สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาคนฝั่งโขง วันจันทร์ที่ 5 มกราคม 2569 มาเบิ่งผลลาวพัฒนามื้อวันศุกร์ เลขบนออก 26 เลขล่างออก 36 6 บน 6 ล่างเนาะพี่น้องเนาะ 6 บน 6 ล่าง รัฐบาลไทยกับ 6 บน 6 ล่างคือกันเนาะพี่น้อง 06 กับ 16 อันนี้บัด 26 กับ 36 เว้อ อันหนึ่ง 06 กับ 16 อันนี้ 26 กับ 36 บะ ก็ยังเข้าท่าใช่เนาะพี่น้องเนาะ ก็สมชื่อว่าบ้านพี่เมืองน้องอีหลีตอนนี้ ไปนำกัน ลองส่องเนาะพี่น้อง พี่น้องเฮาไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้ ไปฟังคักๆ บอกพี่น้องเฮาอยู่ คันบ่มักจับคู่ก็ให้จับเอา ระหว่าง 3 กับ 6 นี่ก็มานำกันได้ เดี๋ยวก็สิหาว่าเลขออกแล้วจั่งมาเว้า บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ ไปฟังคักๆ เด้อในคลิป ก็บอกอยู่ว่าคันมัก 0 ก็คือ 07 08 ก็จับได้ 63 ก็จับได้เนาะพี่น้อง มันมานำกันได้ เห็นบ่ มันมา 636 เลขวิ่ง เพิ่นก็ให้ 3 กับ 6 เพิ่นก็เน้น 66 มันก็มาบนล่างบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ ส่วน 6006 มันมาไทยพี่น้อง มาไทย ไทยมัน 06 ขึ้นบ่ อันนี้ 60 มาไทย มาทั้งไทย มาทั้งลาวแล้วล่ะ เว้ากันจั่งซี้ล่ะ มันก็แม่นเนาะพี่น้องเนาะ มาทั้งไทย มาทั้งลาวนะ มาด้วยกันได้ เลข 5 แล้วพี่น้อง วันจันทร์ที่ 5 69 คือสิบ่ลืม คือยังมื้อวันศุกร์ที่เนาะ มื้อวันศุกร์ที่ 2 น่ะ เขียนแต่ 68 68 อยู่ มาดูเลขวิน 2 6 9 3 4 มื้อวันพุธนั่น มื้อวันพุธเข้าสามตัวตรงเนาะพี่น้องเนาะ 541 บ่ได้เอาให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้เอาของมื้อวันพุธให้เบิ่งเนาะพี่น้อง มื้อวันพุธปัดเข้าสามตัวตรงมึงเนี่ย 541 เข้าสามตัวตรง แล้วก็ 41 แล้วก็เข้าตรงๆ พร้อมเนาะพี่น้องเนาะ ของคนฝั่งโขง ลืมให้พี่น้องเบิ่งนำ วิ่งบนล่าง คือเก่า แล้วก็บ่ได้ปักหลักความเลขเพิ่น เพิ่นให้ 2 กับ 6 สิมานำกันอีกบ่พี่น้อง 2 กับ 6 มื้อหนึ่ง 6 กับ 3 มาด้วยกัน เพิ่นเน้น 2 งวดมื้อหนึ่งคันเน้น 6 เน้น 6 ก็มา 6 บนล่าง ที่เบียร์นายล่ะ บอกแตะความเก่าย้ำอยู่หั่นล่ะ ศึกษาเบิ่งให้เด้อ อย่าว่ากัน คันบ่เว้าบ่ว่านอนอยู่เปลบัด เบิ่งโทรทัศน์สิหาว่าหลับหนีจากกัน 69 63 64 พี่น้องบ่มัก 63 36 ก็ตัดได้เด้อ เพราะว่าเลขของเพิ่นมันมาจั่งซี้ เพิ่นก็จับให้จั่งซี้ เพราะว่าเลขวินห้าตัว 29 23 24 5 6 9 5 2 3 เพิ่นเอา 5 เป็นหลักร้อย ตัวนี้เอา 5 ตัวเดียวเท่านั้น งวดที่แล้วก็บ่เข้าดอก 4 กับ 5 หลักร้อยเพิ่นมันเป็น 6 เนาะ เลขมันออก 626 เด้ วันนี้เพิ่นเอา 5 หลักร้อย ส่วนตัวเน้นเพิ่นก็เน้นนี่แหละ 69 แล้วก็ 23 นี่ เพิ่นเน้นให้จั่งซี้ เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอเอาบัดนี้ วันจันทร์ 25 มกรา 2569 เลขวิน 26934 บนล่างวิ่ง 2 กับ 6 เพิ่นเน้น 2 69 63 64 29 23 24 เพิ่นเน้น 69 แล้วก็ 23 ส่วนเลขสามตัวนี่ 569 523 พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ขอบคุณคนฝั่งโขงหลายๆ เอา ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานเฮงๆ ปังๆ กันเด้อ ปี 69 นี่ ทำมาค้าขายอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจน เฮงๆ ปังๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ้านเฮาให้โชค คลิปนี้สวัสดีครับผม